สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านครับ มาเจอกันกับชุด คลิปวิดีโอเลขดับ ก็เริ่มต้นกันที่เลขดับชุดแรกครับผีเสื้อเทวดาให้โชค เลขดับพิฆาตครั้งที่104นะครับ103 ครั้งที่ผ่านมาหลุดบน 12 ครั้งหลุดล่าง 10 ครั้ง เลขเด่นชนเลขดับห้างทิ้งนะครับคำเตือน ชุดตัวเลขดับบนก็จะมีตัวเลข 6 1 1 6 1 4 8 1 9 1 6 9 9 3 5 9 6 7 7 0 5 0 5 6 3 0 4 3 8 3 8 5 0 1 3 0 0 5 0 3 2 5 3 6 4 7 58 94 27 38 49 41 และก็ 93 ส่วนชุดตัวเลขดับล่างก็จะมี 06 01 09 97 92 90 18 12 17 54 56 51 29 40 74 78 87 81 84 91 23 82 71 36 16 27 72 73 28 และก็ 60 นะครับเป็น ชุดตัวเลขดับพิฆาตผีเสื้อเทวดาให้โชคประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นี้ นำมาฝาก FC แฟนช่องเป็นแนวทางในการมาดูผลงานย้อนหลังนะครับ นี่นะครับที่ว่าเลข ชุดดับล่างนะครับหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาให้ 4 5 ไว้ก็หลุดนะครับชุดนี้ ก็ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกตัวเลข มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้ทั้งหมดนะครับ มาดูชุดตัวเลขเด่นล่างของผีเสื้อเทวดาให้โชคกันบ้างครับ เด่นล่างงวดที่ผ่านมาให้ 3 4 5 7 แล้วก็ 8 นะครับก็เข้า 4 5 นะครับ วันนี้เด่นล่าง ผีเสื้อเทวดาให้โชคให้ชุดตัวเลข 5 ตัวครับ มี 5 มี 6 มี 7 มี 9 แล้วก็มี 0 มาดูกันต่อกับชุดตัวเลขดับของช่างโน้ตชอบคำนวณ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับ เป็นชุดตัวเลขดับบนนะครับที่ช่างโน้ตชอบคำนวณ ให้ไว้ ทั้งไปทั้งกลับนะครับวันนี้ 16 มิถุนายนนี้ ชุดตัวเลขดับบนสูตรที่ 1 ให้ 6 2 2 6 7 3 3 7 4 8 8 4 5 9 9 5 ส่วนสูตรที่ 2 ให้ชุดตัวเลข 9 3 3 9 0 4 4 0 1 5 5 1 6 2 2 6 สูตรที่ 3 ได้ 2 9 9 2อย่าลืมนะครับสูตรนี้เป็นสูตรชุดตัวเลขดับบนเท่านั้น นำมาฝากไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มาดูผลงานของโสดอันธพาลกันบ้างครับ 16 มิถุนายนนี้ให้ตัวเลขดับ หลัก 10 หลักหน่วยบนนะครับ เน้นนะครับ 10 หน่วยบนเท่านั้นนะครับงวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับ 10 หน่วยบนก็ผ่าน สถิติย้อนหลังก็ดูได้นะครับ งวดนี้ ให้ชุดตัวเลข 1 นะครับ น่าจะเป็นตัวเลข 1 นะครับ 1 เป็นตัวเลขดับ 10 หน่วยบน 1 จริงๆครับ ชูที่กลางหน้ากระดาษใหญ่คือเลข 1 นะครับส่วน ข้างล่างเขียนด้วยปากกานะครับไล่ให้ดูย้อนหลัง วันนี้ให้ 10ให้หลัก 10 หลักหน่วยบนให้ 1 นะครับดับ มาดูสูตรที่ 2 กันต่อครับของโสด อันธพาลนะครับดับ 10 หน่วย บนนะครับเมื่อที่ผ่านมาสูตรนี้ให้ 3 ดับก็ผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข 4 เป็นชุดตัวเลขดับหลัก 10 หลักหน่วยบน มาดูเลขดับ 10 นะครับหลัก 10 บนของ @sit กันบ้าง ที่ผ่านมาให้ 3 นะครับดับหลัก 10 บนก็ ผ่านนะครับวันนี้ ดับหลัก 10 บนให้ 6นะครับเป็นชุดตัวเลขดับหลัก 10 บน มาดูผลงานของ @น้ำผึ้งกันบ้างครับ เลขดับหลัก 10 บน วันที่ผ่านมาให้ 6 ดับหลัก 10 บนก็ผ่านวันนี้ดับหลัก 10 บนของ @น้ำผึ้งให้ 4 เป็นชุดตัวเลขดับหลัก 10 บน ส่วนชุดตัวเลขดับหลักหน่วยบนวันที่ผ่านมาให้ 1 ดับก็ผ่านวันนี้ให้ 0 เป็นชุดตัวเลขดับหลักหน่วยบน จำอีกทีนะครับหลัก 10 บนเลข 4 ดับหลักหน่วยบนเลข 0 ของ @น้ำผึ้ง มาดูเลขดับหลัก 10 ล่างของเจ้าของผลงานเจ้านี้กันบ้างครับ งวดที่ 36 นะครับงวดที่ผ่านมาให้ 8 ดับหลัก 10 ล่างก็ผ่าน วันนี้ให้ 6 เป็นชุดตัวเลขดับหลัก 10 ล่าง มาดู สูตรนี้ครับที่ทางช่องเรียกว่าสูตรจอดำนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ 3 ดับหลักหน่วยบนนะครับ 2 สูตรชนกันได้ 3 ก็ผ่าน วันนี้ดับหลักหน่วยบนสูตรจอดำนี้ให้ 4 กับ 9 เป็นชุดตัวเลขดับหลักหน่วยบนประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ มาดูเลขดับหลัก10หลักหน่วยบนอีกสูตรครับ ทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับงวดที่ผ่านมาให้0ดับ10หน่วยบนก็ผ่านนะครับสูตรนี้ ให้ ดับ10หน่วยบนงวดนี้คือเลข6มาดูสูตรนี้กันบ้างครับสูตรดับบน3สูตรเลยนะครับ110หน่วยบน ถ้าสูตรนี้ยังเดิน ต่อก็น่าสนใจครับงวดที่ผ่านมาทั้ง3สูตรได้เลข5นะครับ ขอผ่านนะครับ วันนี้ดับบน3สูตรได้ตัวเลขไม่ตรงกันนะครับ จะมีตัวเลข0เลข8และก็เลข2เป็นชุดตัวเลขที่ดับ หลักหน่วยบนนะครับ ไม่ใช่ครับเป็นชุดตัวเลขดับบนนะครับ110หน่วยบน ดูเลขดับไปแล้วลองดูเลขเด่นนะครับในคลิปวิดีโอนี้ ชุดนี้จะให้เลขเด่นหลัก10ล่างนะครับ10ล่าง7หลักงวดที่ผ่านมาสูตรนี้นะครับก็เข้าเลข4นะครับหลัก10ล่าง วันนี้เลขเด่นหลัก10ล่าง7หลักก็จะมี5 6 8 9 0 1 3มาดูเลขเด่นหลักหน่วยล่าง7หลัก กันอีกครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เข้า5นะครับหลักหน่วยล่าง วันนี้หลักหน่วยล่าง7หลักให้5 6 7 9 1 3และก็4มาดูหลักหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับมีผลงานเดินดีครับ วันนี้หลักหน่วยล่างสูตรนี้ ได้ตัวเลข 0 1 3 5 6 7 8มาดูชุดนี้ครับเป็นของพิรุณนครปฐมนะครับ ให้ชุดตัวเลขมา5ตัวเลขครับ5ตัวบ้าง6ตัวบ้างนะครับถ้าดูดีๆจับคู่วินจะเข้า3ตัวบนตรงๆนะครับ วันนี้ชุดตัวเลขที่ให้มี4มี6มี7มี8มี9เจ้าของผลงานจับตัวเลขให้มี4 8 9 4 9 8และก็4 9 4นะครับเป็นชุดเด่น ท่านผู้ชมชอบตัวเลขไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูได้นะครับ อันนี้มาดูสูตร ชน10กันบ้างครับงวดที่ผ่านมานี้ได้7ตัวเดียวครับก็แม่นเหลือเชื่อครับวันนี้ หลัก10ตัวเดียวนะครับให้2ตัวเลขนะครับมาพิจารณาคือ7กับ8นะครับน่าจะมาหลัก10บนงวดนี้ครับถ้าสูตรยังเดินดีอยู่ ก็น่านำไปลงทุนครับ มาดูอีกผลงานเดินดีครับ หลัก10หลักหน่วยบนของอาจารย์พี ก็ถือว่าเดินดีทีเดียวเชียวนะครับ งวดที่ผ่านมานี่จับคู่กันไม่มากนะครับ หลัก13ตัวเลขหลักหน่วย3ตัวเลขก็จะเป็น3 3เป็น9ครับมี9คู่ ก็จะเข้าตรงๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมา72งวดนี้ก็หลัก13ตัวครับหลักหน่วย3ตัวจับได้9คู่ก็จะมีหลัก10มี4 5 7นะครับหลักหน่วยก็จะมี1 2 3ถ้าจับคู่กันแล้วก็จะได้4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3 7 1 7 2และก็7 3นั่นแหละครับเป็นผลงานทั้งเด่นทั้งดับชุดนี้ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้นำมาฝาก FC แฟนช่องเพื่อนำไปพิจารณาแต่เนิ่นๆครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ